นี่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  ได้เวลาแล้วออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ออกวันนี้ไม่ให้ออก ไม่ออกนะไม่ออกนะดื้อนะ ไม่ให้ออกออกแล้วซื่อดื้อดื้อมาก อ่ะเล่นไปเล่นไปอย่าชนแม่นะอย่าชนแม่นะโอ้โห คาบก็จะคาบ เล่นก็จะเล่นเอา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 โอ้โห แต่เช้าเลยนะเรานี่ไอ้ใหญ่นี่ก็ ไอ้ใหญ่จะจะกินอย่างเดียวเลยเรานี่ มาถึงก็จะกินอย่างเดียวเลยโอ้โหนี่พุ่งเลยเอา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 โอ้โหแรงดีจริงๆแต่เช้าเลยนะเรานี่มานี่มานี่ มา โอ้โห เดี๋ยวก็ตึกเดี๋ยวก็ตึก มานี่มานี่มานี่ ไอ้ใหญ่มันไม่เล่นด้วยหรอก ไอ้ใหญ่มันเบื่อเราแล้ว ไอ้ใหญ่นี่ <laughs> กินอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งขอเล่นก่อนขอเล่นมันก่อนแป๊บนึงอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เทแล้วมันไม่เล่นแล้วเห็นไหมล่ะอือให้มันวิ่งเล่นออกกำลังกาย ไอ้หมานี่ จะรีบไปไหนแล้ว ไม่ต้องมานี่มานี่มานี่เห็นไหม มาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ไม่เอาไม่เอา อย่าอย่าอย่าขอให้มันออกกำลังกายสักหน่อยนึงก่อนมานี่เร็ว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  ออกกำลังกายก่อน ในนี้อ่ะ ไอ้นี่ก็เกินไปไปไปนู่นก่อนไปเล่นกับน้องก่อนไปไปเล่นกับน้องก่อนไป
มันไม่เล่นแล้ว
ไป ก็เรานิสัยอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นิสัยคนเขาถึงเวลากินเขาเขาหิว
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่ามาทำอย่ามานี่กับเราเออหมามันกำลังอยากจะเล่นเราก็รีบร้อนจนเกินไป ไม่ควรมาแล้ววันหลังไม่ให้มาแล้วอยู่บ้านเลย <laughs> เพื่อนๆ เกินไปเกินไปเกินไป เกินไป
ไปไหน
มันไม่ทำหรอกเพราะว่ามันห่วงกินดูสิเพื่อนๆ พ่อเทไวเกินไปมันกำลังสนุกเล่นกำลังสนุกเลย
ดื้อดิ
เออ เออมามามาเล่นกับแม่ก็ได้มาเล่นกับแม่ก็ได้มานี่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  มานี่แล้วมา มานี่แล้ว แม่มาแล้วนะแม่มาแล้วนะแน่ใจนะไม่ต้องมานะ <laughs> ไม่ต้องมาแล้วนะ พ่อมันก็เกินไปนะลูกเนาะ นะ ผมกำลังสนุกเลยผมกำลังสนุกนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย นี่นี่นี่ เพื่อนๆนี่เต็มเลยเต็มต้นเลย เนี่ยค่ะ ออกลูกเต็มเลยนะ ดกมาก มานี่ไหม มานี่ดูสิมีไหม อือ มานี่มานี่มานี่ไปนะแม่ไปแล้ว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 นะไปเรียกพี่ออกมาเล่นก่อนเร็วเรียกพี่ออกมาเล่นก่อนไปแหมมานี่เร็วเบาเบามานี่มานี่เร็ววันหลังห้ามยุ่งนะห้ามเทด้วยต้องโดนดุพ่อไม่รู้เรื่องเลยแหม่เออเล่นไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเร็วเล่นไปก่อนมานี่เร็วไอ้ใหญ่อยากกินอย่างเดียวเลยโอ้โหไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเนาะเนาะ <laughs> ฉีดมันสักทีสิฉีดมันสักทีสิ <coughs> นะเบาไหมนี่เราเบาไปไหนแล้วเนี่ยสมควรละหมาอ้วนก็เพราะแบบนี้ไงแทนที่จะให้มันเล่นก่อนเออออกกำลังกายสักนิดนึงกับน้องมันก็ยังดีนี่เทปุ๊บมันก็ใจมันก็คิดแต่กินอย่างเดียวเลยทีนี้ <laughs> ใช่ไหมเอ๊ะเหมือนไอ้น้องเนี่ยไอ้น้อยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้เลยนะไอ้น้อยไม่ใช่อย่างนี้เลยนะไอ้น้อยอืมมันน่าไหมมันน่าไหม <laughs> ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเออเอาเอาเอาเรียกพี่มาก่อนเรียกพี่มาก่อนเนาะพี่อยู่ไหนนะเออดักรอเลยเอาเอาเอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมันชวนพี่มันเล่นเออเอาเอาสิเอาสิเห็นแล้วเครียดแทนเลยมานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้วโอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวจัดการเองให้มันกินพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยวมันกินเสร็จแล้วมันจะกินของน้องโอเค